สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับเอฟเฟคใน TikTok นะครับที่ใช้เล่นเป็นเกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้นะครับ โดยเอฟเฟกนี้นะครับก็จะเป็นการสุ่มตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ให้เราเนี่ยนะครับพูดคำศัพท์ให้เข้ากับหมวดหมู่ต่างๆที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับ สวัสดีครับใน TikTok นะครับจะมีเอฟเฟกนะครับอันหนึ่งที่สามารถเอาไว้เล่นเกมภาษาอังกฤษได้นะครับอ่านตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับมาเล่นกันนะครับL นะครับประเทศ country ขึ้นตัว L นะครับอะไรวะ L Laos นะครับ Laos นะครับ City เมืองนะครับเมืองก็ลักเซมเบิร์กแล้วกันนะครับลักเซมเบิร์ก Animal นะครับตัว L อะไรเอ่ยขึ้นตัว L ยังนึกไม่ออกนะครับ Body part ขึ้นตัว L lung นะครับ lung ปอดนะครับ Job ขึ้นตัว L นึกไม่ออก Brand นะครับหลุยส์วิตตองนะครับfamous person ขึ้นตัว L ยังไม่ออกนะครับ clothing ตัว L ไม่ออกนะครับ chemical element นะครับธาตุเคมีนะครับนึกไม่ออก sport ขึ้นตัว L โอ้โหยากมากเลย
H Country H
อะไรฮ่องกง
ฮ่องกง City
ฮานอยประเทศฮานอยเวียดนามไง
อ๋อฮานอย
อะไร
Animal H ก็เป็น
Animal อะไร Hawk Hummingbird Hawk อ่ะ
Hummingbird Body part Head
ง่าย
Job
จบอะไร
Hooker
ฮะ
Hooker
What is hooker
Hooker is
อะ
like.